สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Makita Tour อี พี ที่ สาม แล้ว วันนี้ผมไม่ได้พาคุณผู้ชมไปร้านไหน แต่วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับเจ้าโชว์รูมศรีราชา โชว์รูมของทาง Makita ผมจะให้คุณผู้ชมเนี่ยทำความเข้าใจกับคำว่าโชว์รูมมันเป็นยังไงเดี๋ยวไง ติดตามชมกันครับ
โชว์รูมมากีต้าศรีราชาสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Makita Tour อี พี ที่ สาม แล้ว วันนี้เหมือนที่ผมบอกคุณผู้ชมว่าผมไม่ได้พาคุณผู้ชมไปที่ร้านค้า แต่ว่าวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่โชว์รูมศรีราชาของ Makita วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาดูเกี่ยวกับสินค้าภายในโชว์รูมของ Makita เนี่ยที่ศรีราชาว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้าง และมีอะไรที่คุณผู้ชมเนี่ยสามารถเข้ามาทดลองมาลองใช้ได้บ้าง วันนี้ผมนัดกับพี่ทีมไว้พี่ทีมเป็นหัวหน้าทีมศรีราชาของเรา เดี๋ยววันนี้พี่ทีมจะพาเราไปดูอะไรบ้าง และมีอะไรที่พี่ทีมอยากจะแนะนำเกี่ยวกับโชว์รูมศรีราชาบ้าง ตามผมมาเลยครับ เดี๋ยวไปคุยพี่ทีมกัน
สวัสดีครับยินดีต้อนรับรายการ Makita Tour มากีต้าศรีราชายินดีต้อนรับครับผมทีมนายปรเมศทองนวคุณหัวหน้าสาขาศรีราชาครับ
ครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมอยู่กับพี่ทีมแล้วพี่ทีมสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
พี่ทีมหัวหน้าสาขาศรีราชาของเราพี่ทีมวันนี้ผมอยากให้พี่ทีมพาแฟนๆรายการ Makita Tour เนี่ย ชมสินค้าภายในโชว์รูม Makita ศรีราชาหน่อยว่า ในโชว์รูมเนี่ยมีสินค้าอะไรที่น่าสนใจบ้าง และที่จะสามารถให้คุณผู้ชมหรือแฟนๆรายการเนี่ยเข้ามาดูสินค้าภายในโชว์รูมได้อ่ะพี่ทีมเดี๋ยวโซนแรกพี่ทีมอยากพาไปโซนไหนก่อนครับ
ทางด้านนี้เลยครับ
อ่าโอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวตามพี่ทีมมาดีกว่า
กลุ่มงานแรกนะครับเป็นกลุ่มงาน Power Tool ในส่วนของเครื่องเจียร์ครับเครื่องเจียร์ของ Makita เราจะมีตั้งแต่แบต สิบแปด โวลต์
ครับ
สามสิบหก โวลต์และก็นวัตกรรมใหม่ครับจะเป็น
อืม
สี่สิบ โวลต์
อืม
ซึ่งณตัว สี่สิบ โวลต์ตัวนี้นะครับก็มีนวัตกรรมเพิ่มอีกเช่นกัน ก็คือตัว X-Lock
อ๋อเป็นในรูปแบบของ X-Lock
เป็นรูปแบบของ X-Lock ครับรูปแบบของ X-Lock ก็คือว่ามันไม่จำเป็นจะต้องใช้ประแจในการขัน
ครับ
ยึดใบ เพียงแค่งัดตัวนี้ขึ้นมาตัวใบจะเด้งหลุดออกมาเลย
อืม ถ้าเกิดว่าเราจะใส่กลับเข้าไปเลยพี่ทีม
ถ้าเราจะใส่กลับเราหา ตำแหน่งเดิมครับที่มันออกมากด
ครับ อ๋อก็คืออันตัวนี้มันจะล็อกได้เลยอัตโนมัติก็ถือว่าเป็นนวัตกรรมที่สามารถเพิ่มความสะดวกสบายและเพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้ชมและผู้ใช้งานนะครับอ่ะพี่ทีมและในส่วนต่อไปพี่ทีมอยากจะแนะนำในส่วนไหนต่อครับ
ล็อกได้เลยครับ ในส่วนต่อมาเป็นกลุ่มของงานไม้ครับก็จะยกตัวอย่างเช่นเครื่องยิงพิน ยิงแม็ก trimmer กบ จิ๊กซอว์ทั้งหมดล้วนเป็นแบตสินค้าแบตเตอรี่ทั้งสิ้นนะครับจะมีทั้ง
อืมครับ
สิบสอง โวลต์ สิบแปด โวลต์ แล้วก็ สี่สิบ โวลต์อีกเช่นเคยครับในส่วนของเลื่อยวงเดือน
ครับ
เลื่อยวงเดือนเราจะยกตัวอย่างนะครับเช่นในงานตัดปูน ตัดเหล็ก เลื่อยวงเดือนตัดไม้มีให้เลือกกันครบทุกขนาดครับทั้งแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ สิบแปด โวลต์ แล้วก็ สี่สิบ โวลต์
อืม
ในส่วนของงานไม้ยังไม่หมดนะครับ ยังมีเลื่อยองศาครับ ที่มีทั้งขนาด สิบแปด โวลต์ สามสิบหก โวลต์ สี่สิบ โวลต์ เดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับในกลุ่มงานที่เป็นพระเอกของสินค้านะครับ
ครับ
ก็เป็นกลุ่มค้าเช่นสว่านสว่านกระแทกขันบล็อกครับ
อืมครับ
ก็จะมีให้เลือกชมกันครับ แล้วก็เข้ามาทดลองตัวสินค้ากันได้ เริ่มจากตัวสินค้า สิบสอง โวลต์ครับ
ครับ
สิบแปด โวลต์ แล้วก็กลุ่มสินค้าโมเดลใหม่ครับ เป็น สี่สิบ โวลต์
พี่ทีมมีอยากตัวไหนที่พี่ทีมอยากจะแนะนำคุณผู้ชมบ้างไหมสำหรับตัวพวกสว่านพวกอะไรอย่างเงี้ย
ตัวปัจจุบันนะครับ เอาเป็นตัว สี่สิบ โวลต์ ตัวใหม่เลยแล้วกันนะครับ ในการ ในการแนะนำของผมนะครับ ก็คือว่าตัวเนี้ยจะให้กำลังแรงบิดที่ค่อนข้างสูงมากๆครับผม
อืมครับ
แล้วก็มีนวัตกรรมในเรื่องของการปรับ ค่า torque
อืม
อิเล็กทรอนิกส์ตรงนี้เพิ่มเข้ามาครับทำให้ลูกค้าเนี่ยสะดวกในการทำงาน แล้วก็ทำงานได้อย่าง เต็มประสิทธิภาพ กับความแรงของเขาครับ ต่อมาเป็นกลุ่มงาน โอ พี อี นะครับ Outdoor Over Equipment เรามาดูจินที่ ตัวรุ่นใหญ่ก่อนนะครับ ตัวนวัตกรรมใหม่ครับ เครื่องตัดหญ้า แปดสิบ โวลต์ของ Makita แล้วก็จะมี สี่สิบ โวลต์ในรุ่นอื่นๆ สิบแปด โวลต์ สิบสอง โวลต์ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นแต่งพุ่มครับ แต่งพุ่มตัวนวัตกรรม สี่สิบ โวลต์ของเราก็มีเช่นกันนะครับ แล้วก็จะเป็นตัว สิบแปด โวลต์ ลักษณะหน้าตาจะเหมือน สี่สิบ โวลต์เหมือนกัน แล้วก็เป็นอุปกรณ์อเนกประสงค์ครับ ก็คือว่าเป็นตัวตัดแต่งพุ่มก้านยาว ตัดแต่งพุ่มได้ในพื้นที่สูงนะครับ ในเชลฟ์สุดท้ายครับ ก็จะเป็นตัดแต่งพุ่มเหมือนกันครับ ที่มาพร้อมกาด เก็บใบนะครับ แล้วมาดูอีกด้านหนึ่งนะครับ ส่วนของรถเข็นตัดหญ้าครับ ซึ่งจะมีให้เลือกมากมายหลายรุ่นเลยนะครับ และอีกส่วนหนึ่งทางด้านนู้นนะครับ ก็จะเป็นเครื่องพ่นละอองฝอยครับ เครื่องพ่นละอองฝอยนะครับ เริ่มจากตัว สิบสอง โวลต์ครับ ไปตัวที่ สิบแปด โวลต์ สิบ ลิตร สิบแปด โวลต์ สิบห้า ลิตร แล้วก็เป็นสินค้าอื่นๆครับ อย่างเช่นค้าเลเซอร์ครับ วัดระดับน้ำ ในโซนต่อไปนะครับ ก็จะเป็นโซนของ cleaning นะครับ เราไปดูกันเลยครับ จริงๆที่แนะนำให้กับใช้ภายในบ้านเนี่ยครับ ก็คือว่าน้ำหนักเบาแล้วก็ใช้งานง่าย ทำความสะอาดได้ครอบคลุมในพื้นที่ของภายในบ้านนะครับ ต่อมาก็จะเป็นตัวของ backpack ครับ ใช้สะพายหลังในการดูดฝุ่นครับ ตัวนี้ก็จะเหมาะพวกอุตสาหกรรมในในการทำความสะอาดพวกโรงหนังเครื่องบิน หรือว่าพื้นที่ที่จำกัด ในการทำงานนะครับ ต่อมาสุดท้ายก็จะเป็นไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมก่อสร้าง งานเฟอร์นิเจอร์ งานไม้หรือว่าทุกๆอย่างนะครับ ที่ว่าใช้ร่วมกับเครื่องดูดฝุ่น แล้วตัวสุดท้ายครับจะเป็นตัวที่ใช้ในงานโรงแรมครับ ตัวดูดฝุ่นบนพรมครับ ซึ่งตัวนี้จะมาพร้อมกับแปรงปัดที่สามารถทำความสะอาดพรมได้ค่อนข้างสะอาดเลยครับ
อ่ะโอเคคุณผู้ชมตอนนี้มาถึงสินค้าหมวดสุดท้ายผมบอกว่าเป็นสินค้าหมวดที่ผมชอบมากๆเลยคือหมวดแคมปิ้งพี่ทีมสำหรับกลุ่มงานแคมปิ้งพี่ทีมมีอะไรที่อยากจะแนะนำคุณผู้ชมบ้างผมเห็นเนี่ยโอ้โหมีมากมายเหลือเกินของ Makita เราอ่ะ
ถ้าจะให้แนะนำตอนนี้นะครับ ไม่มีอะไรมาแรงเท่ากับสี olive
ครับ
ในกลุ่มของแคมปิ้งแล้วครับคือตอนนี้ของ Makita เรานะครับ จะมีสินค้าที่เป็นสีพิเศษก็คือสี olive เข้ามาทำตลาดในไทยนะครับ แล้วก็ได้รับความนิยมค่อนข้างเยอะ ยกตัวอย่างเช่นเป็นพัดลมครับ ตัวตะเกียงที่มาพร้อมวิทยุครับ แล้วก็จะเป็นพวกเครื่องชงกาแฟ เครื่องต้มน้ำร้อน หรือว่าจะรวมไปถึงไฟฉาย ต่างๆนะครับ ก็จะมีสีแคมปิ้งเหมือนกัน หรือว่าตัวสุดท้ายก็จะเป็นตัวพวกวิทยุครับ ก็จะมีสี olive ด้วยเช่นกันนะครับ ในส่วนสุดท้ายนะครับทางทางด้านชั้นสองนะครับ ก็จะมีอุปกรณ์เสริมครับ accessory ที่แปลกๆ หาได้ยาก แล้วก็ ทุกคนอาจจะไม่เคยเห็นนะครับ ก็สามารถเข้ามาเลือกชม แล้วก็เข้ามาดูข้อมูลในที่สาขาของเราได้นะครับ
ในส่วนสุดท้ายพี่ทีมผมอยากให้พี่ทีมเนี่ยอธิบายให้กับคุณผู้ชมฟังนิดนึงเกี่ยวกับรูปแบบการทำงานของทางโชว์รูมศรีราชาอ่ะต้องเป็นต้องใช้คำว่าทุกโชว์รูมเลยของ Makita ว่าเรามีรูปแบบการทำงานในรูปแบบไหนกันอ่ะพี่ทีมอธิบายให้คุณผู้ชมฟังนิดนึงครับ
ครับ รูปแบบการทำงานของโชว์รูมของ Makita นะครับ
ครับ
ก็จะเป็นจุดแสดงสินค้าทั้งใหม่และก็เก่านะครับของสินค้า Makita ที่เรามาจัดแสดงกัน แล้วก็รวมถึง accessory ที่เราจัดแสดงด้วยนะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งคือหน้าที่หลักของเราก็คือเราให้คำปรึกษา แล้วก็ สอนเทคนิคในการใช้งานของลูกค้าที่เข้ามาร่วม
อืม
โชว์รูมของเรานะครับ แล้วก็
คือไม่ไม่ได้ขายทางนี้ไม่ได้ขายอ๋อ
ไม่ได้ขาย เราให้ข้อมูลต่างๆในเรื่องของการใช้เครื่องที่ถูกวิธีการใช้งานที่ถูกต้องนะครับ แล้วก็การเลือกซื้อสินค้าที่ถูกประเภท
อืมนี่คือจุดประสงค์หลักของการเปิดโชว์รูมของทาง Makita นะคุณผู้ชมทีมฝากสาขาโชว์รูมศรีราชาหน่อยว่าคุณผู้ชมเนี่ยสามารถ walk in เข้ามาหรือว่าติดต่อกับสาขาศรีราชาเนี่ยผ่านช่องทางออนไลน์ได้อย่างไรบ้างอ่าพี่ทีมอธิบายให้คุณผู้ชมฟังนิดนึง
ก็ สำหรับลูกค้าที่ต้องการจะ walk in เข้ามานะครับโชว์รูมของเรานะครับตั้งอยู่บนเส้นถนนสุขุมวิทนะครับปากซอยเก้ากิโลครับหรือว่าสี่แยกเซนปอนส่วนช่องทางออนไลน์นะครับก็จะรบกวนรายการครับ Makita ทัวร์
อ่ะเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างดีกว่าว่าติดต่อกับทางโชว์รูมศรีราชาได้อย่างไรบ้างนะผู้ชมสำหรับวันนี้ผมขอบคุณพี่ทีมมากเลยนะสำหรับการเยี่ยมชมวันนี้ครับผมมากครับผมครับ
ทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่าง ครับผม ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะโชว์รูม Makita สาขาศรีราชานะคะ ตอนนี้มีกิจกรรมให้ร่วมเล่นสนุกค่ะ เมื่อลูกค้า walk in เข้ามา สามารถสแกน คิว อาร์ Code Facebook และ ไลน์ แอดนะคะ สามารถรับฟรีทันที สายคล้องแมสแบบนี้เลยค่ะ
ในส่วนกิจกรรมที่สองนะครับสำหรับลูกค้าที่ซื้อของภายในจังหวัดชลบุรีนะครับ ทุกๆใบเสร็จอย่าทิ้งนะครับ สามารถนำมาแลกของพรีเมียมสุดพิเศษของสาขาศรีราชาได้เลยนะครับ
อ่ะสุดท้ายคุณผู้ชมก่อนปิดรายการวันนี้ขออนุญาตนั่งปิดรายการไปกับกลุ่มงานเท่ๆกลุ่มงานแคมปิ้งของทาง Makita เหมือนเดิมคุณผู้ชมอย่าลืมรักษาสิทธิ์ของผู้ชมไว้ให้ดีไม่ว่าคุณผู้ชมจะซื้อสินค้าออฟไลน์หรือออนไลน์ก็ตามของ Makita อย่าลืมแจ้งทางร้านให้ลงทะเบียนรับประกัน warranty หนึ่งปีจาก Makita หรือคุณผู้ชมสามารถลงทะเบียนด้วยตัวเองได้ผ่านเว็บไซต์ My Makita ทางด้านล่างนี้นะคุณผู้ชมอย่าลืมคุณผู้ชมช่องทางติดตาม Makita ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไลน์ แอด Instagram TikTok หรือเว็บไซต์ Makita Thailand Official สำหรับคลิปหน้ารายการ Makita Tour จะพาคุณผู้ชมไปที่ไหนจังหวัดอะไรอย่าลืมติดตามชมนะครับสำหรับวันนี้ผมและทีมงาน Makita ทุกคนต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ